เดี๋ยวเพื่อนเพื่อนเพื่อนพี่เพื่อนผมเอง นั่น พี่แจกพี่แจกพี่แจก
สวัสดีครับผม yib worawat นะฮะและ อี พี นี้กลับมาพบอีกแล้วครับกับ PUBG Mobile นะฮะและ อี พี นี้เราอยู่กันสามคนฮะน้องอิฟน้องซอนนะฮะแล้วไปดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างกับ อี พี นี้นะฮะ
นี่บังเอารุดยังวะ
ของ หาให้ให้ตามข้าวมาเดี๋ยวให้ตามข้าวมา โอเค เราเล่นเหมือนเดิมนะลงขอบวง
ครับ นี่
ไม่ใช่ขอบวงฮะลงขอบขอบเกาะ แล้วก็ค่อยขยับขยายเข้าไปข้างใน ไป
Form up on me.
เดี๋ยวหาปืนแถวๆนี้ก่อน ไม่ชอบปะทะ
อย่าบวก
อืม อะไรวะ
อย่าไปตายอย่าบวก
<laughs> เอ้น้องไม่บอกบอกบางบอกไม่ชอบปะทะน้องบอกว่าไม่ชอบหม้อ
อืม
ไปน้องน้องเอาบ้านล่างทางซ้ายนะเดี๋ยวบางบางเอาบ้านตรงกลางเอง
บังอาจจะกูเองวะ
เสียงไม่พึ่งบาตรงกลางมา ลงพิษบ้านมาไม่มีอะไรเลย
เดี๋ยวกินน้ำหมด
อิฟข้าวยัง
แอดวะ
อิฟข้าวมายังน้อง
ก็ไม่ได้จังวะ
มาอิฟอยู่เลยนะ มีแต่ปืนในเนี่ย
มีปืนพก
เออ เดี๋ยวบอกบอกอิฟกันนะถ้าเข้ามาได้ก็ตามมา
ครับ
บ้านหลังนี้คนมาเลยเหรอ
ผมไม่ได้เต้มัน
เอาหน้าไม้ก็ได้เอาหน้าไม้ไม่มีลูกแล้วแต่ว่า เอาหน้าไม้วะ เสียดายหรอก
เก็บเมื่อวานดิ
Marked an open door.
ได้ปืนดีอะ ลูกซองก็เอาไปก่อน กระสุนคิดว่าเก็บไปก่อนเพื่อพบ มีคนมีคน
ตรงนี้ตรงนี้
เสียงปืนอ่าเสียงเดินเสียงเดินรอยเท้า อีเบอร์ ซ้อนหรือว่าไง
เราอยู่นี่กันอยู่บ้านนี่กัน เนี่ย
น้องยิงใคร เงียบไปเลยเสียงเงียบไปเลยมายิงเอ่ออิฟมายิงอิฟซะมาหรือเปล่า
ยิงบังยิงบังมันยิงบัง
ไปช่วยอิฟก่อน เออไปช่วยก่อน
เอง
เจอแล้ว
ตาย
โอเค
นั่นน่ะ
อ่านี่เรียกห้องชอบห้องชอบบางข้อเลย ชอบแรงนิดแบบนี้
ฮะ
โอเคอ่าน้องมีส่วนเกี้ยวไหม
เอออ๋อไม่ไม่ไม่นุ่นเกมเล่นนุ่นเกม
อ๋อ อ๋อน้องเล่นทุนเกี้ยว
ไม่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 เล่นเบอร์นี้
อ๋ออ๋อโอเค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  ไปไปไป เดี๋ยวเราเข้าในวงดีกว่า
ไก่จังเราลง ที่กันดานเนี่ยเราลง หมอกจัดนั้น
น่าเก็บได้หมดนี่
สโคปไม่ใช่ได้ที่นี่แต่ว่า ได้ทั้งอันที
แล้วสโคปได้ไม่รู้เฮ็ดได้ไม่รู้
ฮะ
เออสโคปเฮ็ดได้ไม่รู้
น้องได้มาเหรอไหนอ่ะ
ได้อย่างสองอัน
ก็ก็ ก็ทั้งอันนี่
อย่าให้เข้า
บางไม่มีทั้งอันนั่งเลยนี่แต่ว่า ตกปะทะนี่ตายเลยนี่
ไม่ได้เข้าหมดเลย
ยิงยาก ไกลกันละ
รอดรอด
ก้นก้น ปะทะ มาโยงไหนน้อง
ลา
เอา
Marked a location. Marked a location.
โอเค
โลเพื่อนโลเพื่อน
เดี๋ยวบังจะอ้อมมันไป
โลเพื่อน ฮัลโหลเพื่อนฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลเพื่อนฮัลโหลฮัลโหล ยิงดิยิงดิ ฮัลโหลเพื่อนฮัลโหลฮัลโหลอย่ายิงดิอย่ายิงดิ
กี่คนเอา
เดี๋ยวให้เพื่อนเพื่อนเพื่อนพี่เพื่อนผมเองเพื่อนผมเองเพื่อนผมเอง เฮ้ยเพื่อนผมเองเพื่อนผมเอง
อย่า อย่ายิงเพื่อนอย่ายิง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 
อย่ายิงเพื่อน
อย่าอย่ายิงเพื่อนอย่ายิงอย่ายิงใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น เดี๋ยวช่วยกันช่วยกันเพื่อนใจเย็นเย็น ใจเย็นเย็นเพื่อนอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิง
ยิงจุดดิยิงจุดดิจุดดิ
ใจเย็นก่อน
ชิบหน่อยชิบหน่อยชิบหน่อย
ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนเพื่อนใจเย็นก่อน
ยิงยิงก็จุดดิ
โอเคโอเค
จับไว้จับ
เดี๋ยวนิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้นี่
เดี๋ยวจุดไปอืม
เพื่อนอย่าอย่ายิงเพื่อนอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิงเข้าวงก่อนนะเพื่อนเข้าวงก่อน อย่ายิงอย่ายิงอย่ายิงเข้าวงก่อนเพื่อนเข้าวงก่อนเข้าวงก่อน
ครับผม
เข้าวงก่อนเพื่อนเข้าวงก่อนใจเย็นใจเย็นอย่ายิงอย่ายิง
อย่าอย่า
อย่ายิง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 เพื่อนอย่ายิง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  อย่ายิงเพื่อนอย่ายิง โอเคไปเราเข้าเราเข้าวงพร้อมกันเพื่อนเข้าวงพร้อมกัน
ขึ้นขึ้น
ไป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 
หลักเลย
แยกย้ายกันไปนะแยกย้ายกันไป โอเคขอขอขอไปด้วยเพื่อนขอไปด้วยเดี๋ยวเราไปด้วยกันไปด้วยกันไปด้วยกัน โอเค ไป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 
ขึ้นขึ้น
โอ้โห
สวย
ขอบคุณมากเพื่อน โอ้ยสาวสวยน่ารักมากเลย
เฮ้ย
เราพอเราลงรถ
โอ้เลย
อ่าเพื่อนเพื่อนเดี๋ยวเราจะให้ลงรถแล้วก็เราจะไปนะแยกกันก่อนนะเดี๋ยวก็เดี๋ยวค่อยเจอกันนะโอเคนะเพื่อนนะ โอเคโอเคจอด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 เดี๋ยวเพื่อนลงก่อนนะ โอเคเราลงนะเพื่อนนะอย่าเพิ่งยิงกันนะ
เดี๋ยวปั๊มยาก่อนปั๊มยาก่อนเนี่ยปั๊มยาก่อนปั๊มยาก่อน
อย่ายิง โอเค เพื่อนเพื่อนไปเลยเพื่อนไปเลยเพื่อนไปเลยผมเราจะไม่ยิงเราไม่ยิงเพื่อนไปเลยไปเลยเพื่อนไปเลยโอเค
บ๊ายบายเพื่อนบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย เออ
เจอกันเพื่อนขอบคุณมากขอบคุณมาก
บาย
โอเค ไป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 บ๊ายบายฮู้
ชาบ
โอ้ยร้อน
เล่นแบบเล่นแบบกูเล่นไม่เป็นเลยนี่
โอ้ย
เขายิงกันนุกใครไปยิงกันดู
โอ้ย ไม่รู้ไม่รู้กัน
มันใครยิงมันอย่างนี้ปะ
นะว่าเขายิงทกยิงไงมึงนะ
มาดิมาดิมาดิเชียร์เชียร์ก่อนเชียร์ก่อน
จุดนั้นเลย กี่คนอะ
ดูให้ดูนะเดี๋ยวให้จะยิง
เพื่อนไปเลยมึง
เนาะป่ะ
เพื่อนน่าจะขับรถไปอ่ะเออไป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  ปังไม่มีสโคปอะยิบไม่ได้เนี่ยเดี๋ยว
อ๋อ
โอ้ยรถรถ
ช้าไปแล้ว
เกือบตายวง เกือบตายครับ <laughs> นั่นดีนะเพื่อนเพื่อน
มันรู้ละนู่น
ไม่ยิง
อ๋อนี่เพื่อน
รถไหน
ยิบดิไอ้โน่
เอา มาอย่าเพิ่งเข้าอย่าเข้าอย่าเข้าไปเพื่อนไม่รู้อ่ะเคยอย่าเข้าไปตายเลยออกมาออกมา ออกมาเขาไม่รู้อ่ะเคย
มันยิงเราเลยแต่ว่า
บอกว่าอย่ายิงอย่ายิงเล่นไง
ยิงเพื่อนอย่ายิงโอ้เพื่อนยิงเพื่อนยิงอ่ะโดนอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิง
ที่เราช่วยกันเมื่อกี้บอกไง
โอ้ยมันยิงมันยิงเฮ้ยมันยิงอย่ายิงดิอย่ายิงดิโอ้อย่ายิงดิ โอ้
เอา
โลเพื่อนนะโลโลโล
น่าจะคนละตีหรือเปล่า บอกเพื่อนไว้ไว้อย่ายิง
โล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 เพื่อนนะโลโลอย่ายิงดิอย่ายิงดิ อย่ายิงนะอย่ายิงอย่ายิง
โอ้ย เพื่อนเพื่อนเพื่อนใจเย็นๆเพื่อนอย่ายิงอย่ายิง
โอ้ยจะเตียงยิง อย่ายิงเพื่อนพี่
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
อย่ายิงอย่ายิงเพื่อนอย่ายิงอย่ายิง
อ่า อย่ายิงนะอย่ายิงนะ
อย่ายิงเพื่อนอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิง
อุ้ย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 ผมยิงนะผมยิงนะ เอาดิเอาดิเอาดิ
พี่เจ็บพี่เจ็บพี่เจ็บ
โอเคทีนี้อย่ายิงนะเพื่อนผมจะชุบเพื่อนนะอย่ายิงนะ
พี่ช่วยดิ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 ตายเลยตายเลย
อย่ายิงนะอุ้ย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 อย่าอย่าอย่ายิงอย่ายิง
กี่ตายเลยช่วยดิช่วยดิกี่ตายแล้ว
บอกว่าอย่ายิงอย่าอุ้ย
อืม
เอา โอ้ยมันคนละตี้กัน มันไม่ใช่ผู้หญิง สองคนที่เราช่วยเมื่อกี้ โอ้ย
เออ
ไอ้พวกนี้อ่ะมันคนละตีไงมันน่าจะเล่นกับเพื่อนว่ะอย่ายิงเออนั่นยิง
เออ
เนี่ยมันตีเดียวใช่ไหม โอ้ยน่าจะตัดสินใจยิงนะเมื่อกี้ก็ดีนะ
เออ
โอ้ยคิดอะไรวะผิดพลาดผิดพลาดมากเลย
ไม่จ่ายไม่จ่าย
โอ้ย
ไอ้ตัวนั้นยิงไอ้ตัวไอ้ตัวไอ้ตัวที่ดับมันยิง
ใช่ตัวที่รับนี้นะไอ้เบอร์เซ่นี่ได้ยิงไงเนี่ย เฮ้ยน่าจะตัดสินใจยิงก็ดีเมื่อกี้
เออ
นั่นถ้าเรายิงมีสิทธิ์ เข้าวง
<laughs> น่าว่ะ
โอเคฮะ ก็จบลงไปนะครับสำหรับ PUBG Mobile นะครับสำหรับ อี พี นี้ถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะฮะ แล้วก็ อี พี นี้นะครับทำให้เห็นว่าผู้เล่นในทีมอ่าในทีมอื่นนะครับเขาก็ อ่าฟังเรานะครับ แล้วก็ไม่ยิงด้วยนะครับ ช่วยกันตอนที่อยู่นอกวงนะฮะก็ประทับใจมากนะครับ ไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไรนะฮะ สองสาวนะครับ ถ้าดู อี พี นี้นะครับก็ ทักทายเข้ามาได้นะครับ <laughs> โอเค อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะฮะ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ